อยากขี่ล้อเดียวเป็นจัง ไปให้เฮียสอนดีกว่า เฮีย สอนน้องขี่ล้อเดียวหน่อยดิ
โหน้องเฮียกำลังรอเล่นมาตัวนั้นกับเพื่อนอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวอุ่นเครื่องรออยู่รอเฮียเล่นเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮียไปสอนเฮ้ยมามา อืม
โหแล้วกว่าเฮียจะเล่นจบโคตรนานเลยอ่ะจะไปสอนน้องก่อนได้ไหมอ่ะเฮียรอเพื่อนอยู่อ่ะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เฮียกำลังอุ่นเครื่องอยู่เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเฮียโทรมาเฮียก็ไปเล่นแล้วไปให้พี่ชิวสอนไป
พี่ชิวไม่อยู่พี่ชิวอ่ะไปโรงเรียนยังไม่กลับมาเลยสอนน้องหน่อยนะ
เอางั้นเดี๋ยวเฮียเล่นเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮียค่อยไปสอนถ้างั้นน้องให้เจ๊สอนก่อนดิ เอ้ยเอ้ยไม่
ไม่ขิงเล่นเป็นซะที่ไหนอ่ะ
ให้ขิงช่วยจับไปก่อนเดี๋ยวเฮียค่อยไปสอน
โอ้เฮียวันๆเล่นแต่เกม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำขิงก็จะมารีวิวชุดเครื่องครัวจิ๋วกัน เนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
เจ๊ สอนน้องขี่ล้อเดียวหน่อยดิ
โหน้อง เจ๊กำลังอัดคลิปรีวิวอยู่เลยเนี่ย ต้องอัดคลิปใหม่เลย แล้วน้องมีอะไรเนี่ย
น้องจะให้เจ๊ไปสอนน้องขี่ล้อเดียวหน่อยอ่ะ
สอนอะไรเจ๊ยังขี่ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรเจ๊ ไปช่วยจับน้องไปช่วยประคองน้องก็ได้
ก็นั่นน่ะแหละ เจ๊ไม่ว่างตอนนี้ดิ เนี่ยกำลังรีวิวชุดเครื่องครัวจิ๋วอยู่เนี่ย
แต่เนี่ยมันของน้องนะ
ก็รู้แล้ว แต่เห็นมันน่ารักดี ขอยืมมันทำคลิปแป๊บนึง
แล้วไปสอนน้องก่อนไม่ได้หรอคลิปอะมันทำตอนไหนก็ได้ไปขิง
ไม่ได้ ตอนนี้อะเจ๊กำลังมี feel ถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวรอเจ๊ถ่ายเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเจ๊ออกไปช่วยจับ ออกไปออกไปก่อน เนี่ยเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน
ก็ได้ คนนี้ก็ไม่ว่างคนนู้นก็ไม่ว่าง ไม่มีใครสอนเล่นเองเลยก็ได้ เอาพี่ชิวกลับมาแล้วเหรอ
เออพี่กลับมาละแล้วน้องทำอะไรเนี่ย ฝึกได้แล้วเดียวเหรอ
ใช่พี่ชิวน้องอ่ะอยากขี่เป็นนั่งอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมน้องไม่ให้ชีต้ามาสอนอ่ะ
น้องบอกแล้วแต่เฮียเล่นวาโลแรนต์อยู่อ่ะ
เอาเหรอ ชีต้าเรียนมาแรงอยู่เหรอ
ใช่พี่ชิวเฮียเล่นวาโลแรนต์อยู่พี่ชิวสอนน้องหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะไปเล่นวันนั้นกับชีต้าดีกว่าพี่อยากเล่นไปละ ฝึกไปแล้วกัน
อ้าวหนีเฉย แต่ละคน ไปใส่ safety ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยเราต้องมี safety
Oh, you got me stressing, counting all my blessings. God, come get me out of this town. 'Cause every day I wake up wishing I could break up with the city light and construction sound. I couldn't wait to move, I had so much to prove. It was all I could do to get away. But now that I'm here, I'm filled with fear. In the mirror when I look at my face, all I see is an empty heart and broken dreams. Oh, you got me cussing, yeah, I'm probably running, trying to get away from myself. Do I need a vacation, maybe medication? Do you think I need professional help?
I couldn't wait to move, I had so much to prove. It's all I could do to get away. But now that I'm here, I'm filled with fear. In the mirror when I look at my face, all I see is an empty heart and broken dreams.
ยากเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะง่ายพักก่อนเราค่อยฝึกใหม่
อ้าวซีซ่ามานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย
อ๋อพักเหนื่อยอะแม่พอดีหัดเล่นล้อเดียวอะ
อะไรหัดเล่นเองอะนะแล้วพวกพี่ๆไปไหนทำไมไม่มาฝึกให้เรา
อ๋อแม่ไม่มีใครว่างสักคนหนูก็เลยมาฝึกเองเลยอะ
มาฝึกเองเลยเนี่ยนะจะเก่งเกินไปแล้วพวกพี่ๆอ่ะไม่ว่างอ่ะทำอะไรกันอยู่
เฮียเล่นเกมกับเพื่อนส่วนแม่ขิงอะถ่ายคลิปส่วนแม่ชิวก็กลับมาแล้วก็วิ่งไปเล่นกับเฮียเลย
จริงๆเลยพวกนี้ปล่อยให้น้องมาเล่นคนเดียวมาเดี๋ยวแม่สอนเอง จับมือแม่ไว้นะแล้วตามมา ค่อยๆมาลูก เร็วๆสิทรงตัวไว้นั่นแหละ เอาทำตัวตรงๆเนี่ย
พี่ชิวโคตรเทพอ่ะ
แน่นอนพี่อะฝึกมาตั้งนาน
เออแล้วตอนนี้น้องอยู่ไหนอะ
น้องเหรอ พี่เห็นได้แล้วเดียวตรงนู้นอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เดียว
เออก็คนเดียวไง เอ้านี่ไงมีแม่ด้วย
เฮ้ย
ปะ
ปะ
มากันได้แล้วรอ ทำไมปล่อยให้น้องมาหัดเล่นคนเดียวทำไมไม่มาดูน้องกัน
หนูถ่ายคลิปอยู่อะแม่กะว่าถ้าถ่ายคลิปเสร็จอะจะมาดูน้องอะ
ก็หนูเล่นเกมอยู่กับเพื่อนน่ะแม่หนูกะว่าถ้าหนูเล่นเสร็จนะหนูจะมาสอนน้องนี่แหละ
ส่วนชิวเหรอก็น้องบอกว่าชิต้าเล่นเกมอยู่อ่ะชิวก็เลยอยากเล่นเกมก็เลยเล่นเกมกับชิต้า
เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วเรื่องมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แก้ตัวไปเรื่อยแล้วพวกเราอ่ะปล่อยน้องมาเล่นแบบเนี้ยเนี่ยนะ
ก็นี่ไงแม่พวกเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยกะว่าจะมาสอนน้องอะเนี่ย
ใช่แม่
น้องฝึกจนจะเล่นเป็นอยู่แล้วเพิ่งจะออกมา
ขอโทษขอโทษนะน้องนี่ไงพวกพี่อะเสร็จธุระกันแล้ว
ใช่มาเดี๋ยวพี่สอนเอง
มามามา
มาชิต้าไปประคองน้อง
เอ็นหน้ามาเอ็นหน้ามาไปเลย
เออ
เด็กพวกนี้นี่แต่ละคน
I know a girl who's so fine, she's running laps around my heart. She's more than perfect, she's not the type to go play a part.
No sé lo que me está pasando. Siento que alguien me está llamando. Ella es mi motivation. Corre base en mi mente como béisbol. Baby, yo te soy fiel como Jacob. Diga.
โอ้ย ตกใจหมดเลยกำลังเพลินๆเลย เฮ้ยเราก็จับกินซะนี่ เจ๊ น้องไปซ้อมแล้วนะ เจ๊อะเสร็จธุระแล้วเจ๊ตามมาด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจ๊กินส้มแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจ๊ตามไป
โอเคเจ๊งั้นน้องไปแล้วนะ เฮียถ้าเล่นเสร็จแล้วอ่ะ ไปสอนน้องด้วยนะ
ได้น้องเดี๋ยวตอนนี้จบอ่ะเดี๋ยวเฮียออกไปสอนเลยสัญญาสัญญาน้องออกไปรอก่อนเลย
รีบไปนะ ไม่ใช่เพลินนะ เออ น้องไปแล้วนะ
No sé lo que me está pasando. Siento que alguien me está llamando. Ella es mi motivation. Corre base en mi mente como béisbol. Baby, yo te soy fiel como Jacob. Dígame yes, baby, don't say no. Imaginando, eyo. Tu boquita en la mía, baby, sería un sueño, you know. Pero si fuera real, mi amor. Imaginando, eyo. Tu boquita en la mía, baby, sería un sueño, you know. Pero si fuera real, mi amor, te daría un beso, dos besos, tres besos, solo vive.
นั่นไงไอ้ตัวแสบ กำลังหัดเล่นอยู่เลย เฮ้ยรอพี่ด้วย
น้องพี่มาแล้
มาแล้วน้อง
ว เป็นไงน้อง พอประคองเครื่องได้ไหม
มันก็พอได้อยู่ แต่น้องว่าเครื่องมันใหญ่เกินไปอ่ะ น้องก็เลยไม่ถนัด
อืมใช่ เครื่องมันใหญ่เกินไปสำหรับน้องอ่ะ
เอานะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เล่นได้ มาเดี๋ยวพี่ช่วย
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.
หนูว่านะ เครื่องมันใหญ่ไปสำหรับน้องจริงๆอะ
อืมพี่ก็ว่างั้นแค่เครื่องอ่ะก็ครึ่งตัวน้องละ
ใช่ มันคงทำให้น้องเล่นไม่ถนัดอ่ะ
แต่น้องว่าถ้าน้องเล่นไปเรื่อยๆ มันก็ชินเองแหละ
แต่เจว่าถ้าเครื่องมันเล็กกว่าเนี้ยน้องก็น่าจะหัดง่ายกว่านี้นะ
เป็นไง น้องพอจะเล่นได้ไหม
น้องก็พอประคองประคองขี่ได้นะแม่ แต่พอหนูปล่อยน้องนะ เหมือนล้อเดียวมันหนักกว่าตัวน้องอะแล้วน้องก็คุมล้อเดียวไม่อยู่อะแม่
นั่นนี่แม่แม่ก็ดูดิแค่เครื่องก็ครึ่งตัวน้องแล้ว
ใช่แม่ มันเลยทำให้น้องคุมยากอ่ะ
เออเนาะมันก็จริงอ่ะ เครื่องมันก็ครึ่งตัวน้องแล้วอ่ะ
อืม
ชิต้าไปกับแม่ ไม่ต้องเอาล้อเดียวไปนะ
เอ้าแม่ไปไหนอะ
เอาหน้าตามแม่มา
โอเคโอเคอ่ะพี่จิวฟังหน่อย
ได้
ไปชิต้าไปกับแม่ ชิวกับน้ำขิงอ่ะดูน้องก่อนนะ
เอ้าไปไหนกันอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
มามามาน้องฝึกต่อเหอะ
ฝึกน้องต่อดีกว่า
มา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 
ไป
ขึ้นเออ มา
ไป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  ข้างหลังไปเดี๋ยวพี่ข้างหน้าเอง ไปไปจับตัวน้องจับตัวน้องไปพี่จับแขน มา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 
ซีซ่า
น้องคันเนี้ยของน้อง
เฮ้ยล้อเดียว
คันไหม
ของน้องเหรอ
ใช่แล้วคันเนี้ยของหนูน่ารักเล็กกระทัดรัดเหมาะกับหนูเลยแหละ
เฮ้ย
น้องไปนอนเร็ว
ไปลองเร็วมาเดี๋ยวพี่จับให้
ไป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 
ไปไป
น้องคันเนี้ยไม่ใหญ่มากน้องน่าจะพอประคองได้อยู่มาลองคิวดิ ก็เลย โอ้ย
โคตรเท่อะ
เดียวอ่ะ
โอ้ย
หนูไม่อยากเล่นแล้วแม่ หนูว่ามันยากไปสำหรับหนูอ่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะลูกแม่ว่ามันไม่มีอะไรยากหรอกนะถ้าเราฝึกซ้อมแล้วเราก็ตั้งใจอ่ะลองฝึกใหม่นะ งั้นแม่จะปล่อยแล้วนะลูก
เปิดเทอมวันแรกการบ้านโคตรเยอะเลย
ของพี่โคตรยากเลย
เยอะจริง เฮ้ย น้องจะรีบไปไหนเนี่ย
มันจะไปฝึกล้อเดียว
รอด้วยดิ
ปาเฮียน้องพร้อมแล้ว
โอ้โห มาถึงก็จะซ้อมเลย ไม่ให้เฮียทำอะไรหน่อยเหรอ
ฝึกเลยเฮียตั้งหลายวันแล้วน้องยังเล่นไม่ได้เลย
เออ ง่วงง่วงง่วง พี่ชิวกับเจ๊ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
แล้วก็คงมาละมั้งเฮีย
มาน้องขึ้นมา โอ้ยน้องหลายวันแล้วนะยังไม่ได้อีกเหรอ
กลับมาแล้ว ไม่ใครอยู่ มีคนอยู่ไหม ไม่อยู่เลยใช่ปะ
อืมสงสัยน้องไม่ฝึกล้อเดียวแน่เลย
ไปไปน้องกัน
อ๋อแขนช่วยดีจะได้ขี่ได้ เฮ้ย
มาแล้ว เป็นไงน้องขี่ได้ยัง
ขี่ได้มั้งจับอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ
ยังไม่ได้อีกเหรอน้องก็ตั้งหลายวันแล้วนะ
มันยังทรงตัวไม่ได้อะเจ๊
เฮ้ย เอาเฮ้ยซ้อมๆไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละ
สองคนอะมาก็ดีแล้วมาช่วยดูน้องเลยหนูอะต้องไปทำการบ้านเปิดเทอมวันแรกอะการบ้านโคตรเยอะเลยอะฝากดูน้องด้วยละกัน
เฮ้ยการบ้านเหรอเจ๊ก็มีเหมือนกันเพียบเลย
เออการบ้านพี่ก็มีเหมือนกันน่ะอยู่ม.6 แล้วคุณก็สั่งงานอีก
งั้นหนูไปทำการบ้านก่อนนะ
เฮ้ยเจ๊ไปด้วย
เอาพี่ไปด้วย
อ้าวไปกันหมดเลย พูดเองก็ได้ ตั้งหลายวันแล้วยังขี่ไม่ได้เลยวันนี้แหละต้องขี่ให้ได้
I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind tonight? I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try. Oh, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say? What if I told you you took my breath away?
ทำไมมันขี่ยากขี่เย็นขนาดนี้เนี่ย ตั้งหลายวันแล้วยังขี่ไม่ได้เลย ไม่อยากขี่แล้ว
เป็นไง วันนี้ฝึกเล่นได้หรือยัง
ยังเลยแม่ล้มไปตั้งหลายครั้งแล้ว ดูดิ เครื่องถลอกหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก เนี่ย ตอนที่แม่ฝึกใหม่ๆอ่ะ แม่ก็ล้มแบบนี้เหมือนกัน ไปฝึกใหม่นะลูก
หนูไม่อยากเล่นแล้วแม่ หนูว่ามันยากไปสำหรับหนูอ่ะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะลูก แม่ว่ามันไม่มีอะไรยากหรอกนะ ถ้าเราฝึกซ้อมแล้วเราก็ตั้งใจอ่ะ ลองฝึกใหม่นะ
หนูฝึกมาตั้งนานแล้วแม่ ล้มก็ล้มเยอะ เจ็บก็เจ็บ ท้อก็ท้อ
ท้ออ่ะมันก็ท้อได้นะลูก แต่เราอ่ะห้ามถอย เราจะต้องชนะมันให้ได้ เชื่อแม่
แม่ก็พูดได้อ่ะ แม่ขี่ไปแล้วอ่ะ หนูอ่ะยังเป็นเด็กอยู่ หนูอ่ะยังขี่ไม่ได้หรอก
อะไร แค่นี้ก็ท้อแล้วเหรอ ซีซ่าจำได้ไหมตอนที่ซีซ่าฝึกขี่จักรยานใหม่ๆอ่ะก็ล้มเหมือนกัน ล้มตั้งหลายรอบ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะซีซ่าก็ขี่ได้ใช่ไหม
ใช่ล้มมาตั้งหลายรอบ สุดท้ายก็ขี่ได้นี่นา
ใช่ เห็นไหมถ้าเราตั้งใจอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ทำได้ มา สู้กัน ลุย
ลุยแม่
ซีซ่าแม่ว่าหนูอะเริ่มจะประคองตัวได้แล้วหนูพร้อมยัง
พร้อมแล้วแม่
ได้แล้วได้แล้วเก่งมากเลยลูกสุดยอด
โอ้เปิดเทอมวันแรกการบ้านโคตรเยอะเลย
ของพี่โคตรยากเลย
เยอะจริง เฮ้ย น้อง
น้องเหรอ เฮ้ยน้องขี่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตาไม่ฝาดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฝาดหรอกเจ๊ไปนู่นแล้ว
ชัดเลยน้องขี่ได้แล้ว แม่น้องขี่ได้แล้ว
ก็ใช่อะสิ
แม่สอนน้องเหรอ
แม่ไม่ได้สอนน้องหรอกแค่ช่วยน้องประคองตอนที่แรกอะนะน้องก็ท้อและไม่อยากจะเล่นแต่เนี่ยแม่ให้กำลังใจไปแล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้แหละ
โคตรเก่งอ่ะ
จริงนี่มาทำกันบ้านแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเนี่ย
จริง
แต่แม่ว่าน้องก็เก่งจริงๆแหละ
น้องขี่ได้แล้ว
โอ้ โคตรเก่งเลยอะ
น้องขี่โคตรเก่งอ่ะเฮียขี่รถเดินเป็นเพื่อน
ไป
เก่งมากซีซ่า
อัจฉริยะจริง
รอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้
พร้อมกันเลยนะ
ว
เอาเลย
ไป
ไปไปไป ไปจ้าดูน้องด้วย
ไปไปไป
โอ้ย โหโคตรเก่งเลยน้อง
น้ำขิง น้องขี่ได้แล้วนะ แล้วเราอะ
หนูอ่ะ
เออ น้ำขิงนั่นแหละ เหลือน้ำขิงคนเดียวละออนทำได้เป็นเลย งั้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนน้ำขิงดีกว่า
แล้วมาดูซิว่าน้ำขิงอะจะทำได้หรือเปล่า
Oh, you got me stressing, counting all my blessings. God, come get me out of this town. 'Cause every day I wake up wishing I could break up with the city light and construction sound.